ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้พามาเอาแนวทางนะครับผมแต่ก็มาทำบุญนะครับผมทำบุญให้กับไอ้พระนะครับผมปู่นะครับไอ้หรือหม่อมหม่อมนะครับผมหม่อมที่ว่าเสียชีวิตไปเนาะครับผมก็ได้มาเฮ็ดบุญให้เนาะครับผมมื้อนี้ก็พอดีว่าโชคโชคอยู่ใกล้เนาะครับผมโชคก็เลยได้มาเฮ็ดบุญให้กับไอ้เอิ่นปู่เนาะครับเนาะเอิ่นปู่แล้วกันครับผมให้ปู่เนาะครับผมพอดีว่ากาเพิ่นก็ติดธุระทางสามหมอนะครับผมมาบ่ได้โชคก็เลยขออาสามาเฮ็ดบุญให้กับปู่ก่อนนะครับผมพอดีว่างวดที่แล้วก็บ่ได้มาขอนะครับผมเพราะว่าเลขปู่เพิ่นก็เข้ามาสามงวดติดๆเนาะครับผมก็เลยได้เว้าแล้วก็ต้องมาเฮ็ดให้เนาะครับผมก็เลยได้ซื้อสังฆทานกับเงินที่ว่า เอฟ ซี เนาะครับผมฝากมาเฮ็ดบุญนำเนาะครับผมก็สิได้มามอบให้กับทางวัดเนาะครับผมพอจะได้เฮ็ดปูกระเบื้องหรือต่อเติมวัดไปเรื่อยๆ หรือจะเป็นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะครับผมก็ขอบคุณนะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมที่ว่าเขามาร่วมเฮ็ดบุญกับโชคเนาะครับผมเดี๋ยวสิพาไปรับพรเนาะครับผมรับพรแล้วก็ไปกรวดน้ำให้กับผู้เสียชีวิตเนาะครับผมก็ตามโชคมาเลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นที่ว่ามี เอฟ ซี นะครับผมฝากมาร่วมทำบุญนะครับผม คุณมานิตสิริสมนะครับผมแล้วก็กาพารวยกับโชคพารวยเนาะครับผมสิว่าได้เฮ็ดร่วมบุญนี่ไปพร้อมๆกันเนาะครับผมก็รอรับโชคก่อนใหญ่ขึ้นเนาะครับผมให้มาหาร้อยก็ขอให้ได้ขึ้นหาเท่าสิบเท่าเนาะครับผมก็ขอสาธุเด้อครับเด้อแล้วก็มื้อนี้เนาะครับผมก็ได้มาเฮ็ดบุญให้กับพระที่เอ้ยปู่เนาะครับผมที่ว่าล่วงลับไปก็มีสังฆทานกับปัจจัยเนาะครับผมก็สิได้มารับพรไปพร้อมๆกันนะครับเด้อครับกราบนมัสการครับ
อืม เอาลูกมาเราแต่นั้นต่อให้อีก
แม่นครับ
เราให้เราให้บัตรมือย้อนหลังเนาะ
แม่นครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองตามมันซั่น
เพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวเรารับพรกันหยาดน้ำให้เพิ่นกัน ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ว่าถ้ามีโอกาสอีหลีก็สิอยากเข้ามาขอเพิ่นอีกอยู่พอดีว่ากล้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดทางพู้นเฮ็ดทางวัดพู้น
อ่าอ่าอ่านั่น เออพากันนั่งรถบ่เป็นหยังดอก
ครับ เพราะว่าก็ขอ ของวดเดียวเข้าสามงวดผมก็โอ้เลยพอไปนำผมเอ้า โอ้ปู่เพิ่นให้เพราะว่าไอ้ซุมผมขอแม่นบ่ไอ้ ว่าไอ้ ขอเลขสามงวด ขอสามงวดว่าสิมาปลงมาหยังให้ว่าก็เข้าสามงวดเลย
อืม อืม
งวดแรกก็เข้าเชือกเชือกเส้นสั้น งวดที่สองก็เข้าหนึ่งเจ็ด <laughs> เชือกไอ้ที่สอง
เอา
แล้วก็เข้าสองเจ็ด
พากันไปว่างว่างจั่งใดว่างเสื้อ
วางเชือกไว้หม้องเก่าครับ
บ่ไอ้ว่างตอนตอนพากันหยดเทียนไหม
หยดเทียนบ่ก็เอาวางไว้พระธาตุ ครึ่งหนึ่งแล้วก็จุ่มน้ำครึ่งหนึ่ง
อ๋อ เอาเทียนมันเทียนมันสิไหลแล้วมีผ้า
<laughs> เพื่อ แม่นครับ
เทียนมันมีผ้ามันไหลอยู่บ่
มัน ไหลเป็นตัวเลขเลย
อืม
ไหลเป็นตัวเลขเลย
บ่บ่เคยเฮ็ดแบบนั้นมีแต่เคยเฮ็ดใส่อ่าใส่ขันแบบนี้แล้วก็ก็สวด
<laughs> อ๋อ
สวดถ้ามันไหลก็แสดงว่าถ้ามันนิ่งๆอยู่ซื่อๆนี่คือบ่ไป
ครับ
คันเราเพิ่นสวดเอาเลขนะถ้าที่เห็น
อืมอันนี้บ่ได้สวดหยังเลยคือมีมีแต่คำเว้าซุมผมแม่นบ่
อันนี้ เออเป็นเว้าไปภาษาเราเลย
ปู่เอ้ยก็ครับขอ
เออๆ
ให้เด็ดๆแหน่สิได้สร้างได้หยังช่วยหม่อมเพิ่นก็เว้า
แต่ว่าอยู่ตรงนั้นมันก็มีอันมีอิหยังสำคัญอยู่อีหลีน่ะมันเป็นศาลเก่า
ครับ อ๋อเป็นสร้างเก่า
เพิ่นถมอ่าหม้องเพิ่นเฮ็ดกุฏิใส่น่ะมันมีศาลเก่าศาล
ครับ
แต่พู้นแต่เพิ่นมาเฮ็ดบ้านหนองไผ่
อ๋อ
เป็นศาลบ่อบ่อไม้
ครับ โอ้ดีใจโอ้ยเลขเข้าคักแน่จั่งว่า <laughs> บ่ได้ซื้อบ่ได้ถือกับนั่นดอกแต่ดีใจเห็นเลขเข้า
บ่หมานบ่หมานนำเพิ่นดอกโดนนะอะแต่ว่างวดนี้อย่าลืมอ่าเจ็ดแปดนะ
ครับเพราะว่า ดี เจ็ดแปดอ่า
เจ็ดแปดตัวเดียวเลย
หมอตัวหม่อมมักมันว่าเจ็ดแปด
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเจ็ดแปดนี่จะมาแน่นอน
นะ <laughs> ครับผมอันนี้ก็
บ่บ่การันตีนะเพราะว่าเราบ่แม่นเทวดาที่ไปกำหนดได้
ครับผม ครับอันนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับผม
หรือว่ารู้ล่วงหน้า
ครับผมให้เป็นแนวทาง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับเจ็ดแปดนะครับผม
โดนโดนแล้วที่อันนั้นแต่ว่าการวางใดๆก็ได้อยู่เพิ่นก็เข้าอยู่ดอก
อืม
งวดว่างหั้นบ่เข้าอยู่แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ห้าเก้าเก้าห้า
เมียน
เพิ่นเลยอั่นงวดนี้ได้ชัดเจนคือเจ็ดแปด
เจ็ดแปดนะครับแล้วได้แนวทางฝาก เอฟ ซี พร้อมระบาดนี้
บ่ซื้อเองโลดหรือบ่ซื้อเทื่อ
อ๋อซื้อเอง
บ่บ่เกี่ยวกับบ่อันนั้นดอกเพราะว่าบ่แม่นพระเกี่ยวเลขนะ
ครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวเป็นแนวทางซื่อ
เว้าเว้าให้ฟังซื่อๆถ้าถ้ามันถ้ามันแม่นช่วงนี้มันเข้าดีอยู่เดะ
ๆครับผม อืม
เลขเอ่อฮานอยกับเลขลาวเข้าตลอด
บ่ครับอ๋อไอ้ไอ้หม่อมเฮ็ดเลขลาวเลขฮานอยนำบ่
เลขวังวังใดๆก็ได้ได้ลาวได้ลาวกับฮานอยเนี่ยตั้งหลายหมื่น
อืมอืมคือบ่บอกผมแหน่เลขลาวกับเลขฮานอยแหม
เลขเฮ็ดเอา ซื้ออยู่บ่
ซื้ออยู่เด้ผมซื้ออยู่
เลขลาวมันมันต้องไปเบิ่งในอันนั้นเพราะว่ามันเฮ็ดไว้ทุกอันนั้น
อ๋อมัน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 ออกมื้อใดแหน่
เลขลาวออกมื้อนี้
มื้อนี้บ่เอ้ามื้อนี้ผมก็เอาเลขลาวเลยแหล้วซั้น
เลขลาวมันมี มื้อนี้มันมีอยู่เลขลาว
ครับ
เลขลาวฮานอยลาวสตาร์
ฮานอย ครับ
ลาวสตาร์ออกแล้วมั้งสามบ่ายสามโมงครึ่งไป
ออกแล้วครับออกแล้ว
สามโมงครึ่งไป
สามโมงครึ่ง
ถ้าบ่ฮอดสามโมงครึ่งบ่ทันออก
ยังครับยัง
สามมันออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้าลาวสตาร์
อ๋อ บ่ครับ
ลาวนี่มันสิออกสองทุ่ม
ครับแม่นครับสองทุ่ม
ลาวพัฒนา อ่าฮานอยนี่มันสิออกอ่าห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่ง
ครับงั้นเดี๋ยวเอาเอาเลขลาวก่อนผมขอเลขเลขลาวก่อน <laughs> มื้อนี้
เลขลาว
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน
อ่ะครับครับ
ขึ้นไปเบิ่งกันนั่นก่อนงวดก่อนเข้าเด้
บ่ครับก็สิได้เอาเพื่อได้โชคอิหยังกับหม่อม <laughs> ครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดบุญเนาะครับผมก็ได้มีแนวทางพร้อมแล้วก็แนวทางลาวพร้อมเนาะครับผมเดี๋ยวโชคสิเอาลงให้เนาะครับผมว่าเป็นตัวใดเนาะครับผมครับครับผมรอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้ออันนี้ก็ตัวเดียวนะครับผมเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับผมตัวเดียวครับผมเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับผมครับผมบาดนี้ก็สิได้มาหยาดน้ำเนาะครับผมให้แก่ที่ว่าผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะครับผมก็สิได้มาหยาดน้ำให้เนาะครับผม ครับผมก็ได้เฮ็ดบุญเสร็จเรียบร้อยเนาะครับผมที่ว่าให้ ปู่เนาะครับผมให้ปู่ที่ว่าโชคกับกาเนาะครับผมที่ว่าได้มาขอแนวทางให้กับ เอฟ ซี เนาะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี เนาะครับผมที่ว่า สมมติ ที่ว่าเอ โอนเงินมาให้เนาะครับผมโอนเงินมา ไอร่วมทำบุญกับโชคเนาะครับผมก็มี ท่านหนึ่งนะครับผม ก็ โชคก็ได้เป็น สะพานบุญเนาะครับผมแต่ก็บ่แม่นสะพานใหญ่คือจังกาเนาะครับผม เป็นสะพานน้อยๆเนาะครับผมก็ นี่เนาะครับผม คุณนิมิตสิริสมเนาะครับผม เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเนาะครับผมได้เอามา ถวายให้กับหม่อมเนาะครับผมพอจะได้ เป็น ร่วมสร้างปูกระเบื้องที่ว่าไอ้อยู่หน้าพระประธานเนาะครับผมที่ว่ากระเบื้องมันแตกเนาะครับผมก็สิได้ รวบรวมเงินจำนวนนี้เนาะครับผมไปร่วมเฮ็ดร่วมปูกระเบื้องเนาะครับผมก็ อนุโมทนาสาธุเนาะครับผมให้คุณมานิตได้ขึ้นสิบเท่าพันเท่าเนาะครับผมก็ถือว่า ได้เป็น เฮ็ดบุญอีก อันนึงเนาะครับผมโชคกับกาก็สิได้เป็น สะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ตลอดเนาะครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาไอ เฮ็ดบุญเนาะครับผม เฮ็ดบุญให้ที่ว่า ไอ้ที่ว่าพระที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับผมก็ได้เฮ็ด เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะครับผมก็ได้รับพรกับหม่อมแล้วแล้วก็ได้ตัวเลขมาฝากให้กับ เอฟ ซี พร้อมเนาะครับผม ได้เดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวโชค หาเบิ่งก่อนนะครับผม ลืม <laughs> อ่ะครับผมก็ได้แนวทางมาฝากให้กับ เอฟ ซี พร้อมเนาะครับผมก็ลอง พิจารณาเบิ่งเนาะครับผม นี่ครับตัวเดียวครับผม วันที่สิบหกเนาะครับผมเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับผม ได้มาเจ็ดแปดตัวเดียวเนาะครับผม เจ็ดแปดตัวเดียว ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้า ชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตามแนวทางมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผมถ้ากล้ากลับมานะครับผมถ้ากล้ากลับมาแล้ว เดี๋ยวสิพากล้ามาขอเลขกับปูผาผูกข้อนะครับผมขอเป็นงวดที่สี่นะครับผมคือว่างวดไอ้วันที่หนึ่งนะครับผมกล้าเพิ่นติดธุระก็เลยมาบ่ทันนะครับผม ครับผมกล้าเพิ่นก็ได้สร้างศาลานะครับผมก็เอาใจซอยนะครับผมก็ขอเป็นไอ้เพิ่งบุญนะครับผมเพิ่งใบบุญกาไปก่อนนะครับผมช่วงนี้นะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ